25 พฤศจิกายนปี 2022 หลังจากทีม Mercurius จากไทยได้ผ่านการคัดเลือกในการสร้างคอนเทนต์เกม Maple Story ใน MapleStory World นะครับก็ได้จัดแสดงผลงานกันนะครับ ต่อที่ประเทศเกาหลีใต้ เราบินด้วยสายการบินเอเชียนาแอร์ไลน์ใช้เวลา 5 ชั่วโมงนะครับก็มาถึงยังสนามบินอินชอน จากนั้นเราก็คำทางมาแล้วก็ผ่านตม.ลงบันไดมาจนเจอทีมงานทำป้ายต้อนรับเราเรียบร้อย แล้วก็เราก็ขึ้นรถตู้นะ พอส่งรถตู้มารับเราอย่างดีพาไปยังออฟฟิศ Nexon ที่ย่านซองน้ำจังหวัดคยองกีนะ นี่ผ่านตึกเว็บเซนด้วยพี่น้อง จากนั้นก็เลี้ยวหัวเข้าไปยังตึก Nexon นะครับผม ถึงแล้วเย่ นี่คือชั้นแรกของ Nexon เกาหลีนะครับ เราเข้ามาข้างในแล้วด้านขวาก็จะมีไอ้ที่แปะไว้เป็นรูปลูกบาศก์ ตรงนี้ก็ จะเป็นในส่วนของ Mock Up ของ Nexon Computer Museum นะครับ ก็ทำเกี่ยวกับการแข่งขันความคิดสร้างสรรค์ของเด็กนะ เนี่ย NYPC Nexon Youth Programming Challenge นะ นี่สร้างไว้น่ารักทีเดียว มีมือด้วยอ่ะจากนั้นเราก็ไปต่อนะที่ 1994 ฮอล นี่เราเดินตามทีมงานไปเรื่อยนะ เดินตามไปถึง 1994 ฮอลแล้วนะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของฮอลที่เอาไว้ใช้ถ่ายทอดสดหรือประชุมต่างๆของเกมในเครือ Nexon นะ หลังจากนั้นออกมาหน้าลิฟต์ก็จะเจอรูปเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงที่แววตาเต็มไปด้วยความหวังนะครับผม จากนั้นก็เดินผ่านมาในสวนที่เป็นช่องๆที่เอาไว้จอดรถรุนนะ และเราก็เดินต่อไปยังชั้น2โอ้ว้าวเจอรูปพิงบีน รูปเห็ดส้มสลามเยติและ เพื่อนๆใน Maple Story จากนั้นก็ มาเจอในส่วนที่เป็นรูปปั้นของคาร์ไรเดอร์นะ โอ้น่ารักอะ ถัดมาก็เป็นโต๊ะ แล้วก็มีในส่วนรูปวาดนะที่เป็นรถตู้พิงบีน อยู่ข้างๆตึก และก็มีรูปวาด ที่เป็นของชาวเกาหลีในอดีตด้วยครับ ถัดมาก็เป็นในส่วนของบูธสลัด นี่ก็เป็นส่วนบูธสลัดของ Nexon นะฮะ เราตามทีมงานกันขึ้นไปข้างบนต่อครับพี่น้อง ถัดมาก็เป็น Nexon ดาบังนะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนขายเกี่ยวกับเบเกอรี่และกาแฟน้ำส้มต่างๆนะครับ ถัดมาก็เป็นฟิตเนส ที่เอาไว้ออกกำลังกาย เนี่ย จากนั้นก็มาที่ห้องตีปิงปองนะฮะ เนี่ยครับเอาไว้ให้พนักงานมานั่งตีปิงปองได้สนุกสนานและได้ออกกำลังกายมีแสงแดดส่องเข้ามาด้วย ด้านฝาก็มีเสื้อ Nexon 20 แล้วก็มานุษย์ D15 นะ นี่ก็จะมีไม้ปิงปองและลูกปิงปองอยู่ด้วยถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Help Point จุดที่เอาไว้ปฐมพยาบาลกับจุดแม่ลูกอ่อนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนตู้โชว์ นี่ฮะตู้โชว์มีทั้งสินค้าของ Maple Story แล้วก็ Card Rider เนี่ยยิงบีนน่ารักโอ้โหเด็กๆคงชอบอะ เนี่ย ก็จะมีในส่วนของ Hero of Maple ด้วยโอ้โห อยากได้ทั้ง6ตัวเลยครับ6ฮีโร่ในตำนานผู้ผนึกแบ็กเมด เมื่อหลายร้อยปีก่อน ถัดมาก็เป็นในส่วนของ Card Rider และทีเนี้ย เป็นพวกสินค้าต่างๆตุ๊กตา พวก คล้ายๆสมุดช้อนส้อมกระติกน้ำ ถัดมาก็เป็นในส่วนของร้านสะดวกซื้อ แต่เราก็ไม่ได้ซื้ออะไรเพราะเราเดินออกไปด้านนอกก่อน เนี่ยเราเดินออกมาสูดอากาศหายใจด้านนอกของ Nexon นะครับ เนี่ยคือตึกในย่านซองนำย่านเทคโนโลยีของเกาหลีนะ นั่นคือสะพานกึมโทชอน และด้านล่างก็เป็นสวนซากุระนะ จากนั้นทีมงานก็พาเรามาที่ จุดที่เอาไว้นั่งเล่นกัน จุดนั่งเล่นนั่งคุยนั่งเมาท์มอยนั่งทำอะไรก็ตรงนี้ สบายๆครับชิวๆมีที่กั้นให้ด้วย เนี่ยเดินมาได้เรื่อยเนี่ยมี รูให้เราเข้าไปนั่งด้วยแบบเป็นช่องนะฮะ ถัดมาก็เป็นในส่วน ของ เครื่องดื่มและ ในส่วนของอาหาร ตรงนี้ เราสามารถมาซื้อได้ ถัดไปทีมงานเขาจะพาเราไปในส่วนของ โรงอาหารของ Nexon เกาหลีนะครับ โอ้มีของกินมากมายเนี่ย มันเขียนว่า Dining N เปิดตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์และมีช่วงเวลาการเปิดกลางวันกับเย็น จากนั้นเราก็เดินมาว้าวเห็นในส่วนไอ้ตรงป้ายที่มันเขียนว่า Nexon นี้ และมีส่วนที่เอาไว้โหวต ให้คะแนนด้วยนะครับว่ากินอาหารแล้วรู้สึกยังไงมั่ง
มันปลาหรือเป็นกุ้ง
ส่วนอันนี้ก็แบบเป็น ซุปผัก ก็ออกเปรี้ยวๆ คล้ายๆแกงส้มบ้านเรา Yeah, small fish is small fish ปลาตัวเล็ก นี่ก็ เป็นหมูบูโกกิ เป็นหมูย่างเกาหลี ส่วนนี้ก็แบบเป็นสลัด อันนี้ก็เป็นพวก มันฝรั่งนะฮะ
แองโชวีกุ้งปลาแองโชวี
What Plan Yes, plan ก็แปน and rice Delicious ฮายแล้วอย่างไรนี่พี่น้องผมซัดสมดถ้วยเลยโอ้โหสุดยอดครับ อร่อยภาษาเกาหลีเรียกว่ามาชิซอยโยนะครับผม ถัดมาก็ เป็นในส่วนของ Image Library นะ นี่ ก็จะเป็นในส่วนห้องเกียรติยศของ Nexon นะครับโอ้โหได้รางวัลเพียบเลยไอ้ยาผมยังไม่เคยทำได้ขนาดนี้เลยนะครับ แต่ละอย่างเด็ดๆทั้งนั้นนี่ดูแต่ละอย่าง ได้รางวัลโหดๆทั้งนั้นนี่ ผมอยากได้บ้างอะ เนี่ยได้ Global CEO Korea ด้วยนะ เนี่ย มีแบบถ่าย นานแล้วก็ยังไม่จบนะเนี่ย ส่องได้เรื่อยๆดูได้เพลินๆเนี่ยได้ถ้วยด้วยโอ้โห คือ สุดจัดนะ บอกไอ้ เนี่ยได้โล่ YouTube ด้วย รางวัลอื่นๆนะรางวัลงานเกมต่างๆนะตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่ชั้นดาดฟ้าของ Nexon นะเป็นชั้นที่ ปลูกผัก เอาไว้แบบ ทำผักทำสวนครัว และให้พนักงานได้เพลิดเพลินไปกับการรดน้ำพรวนดินนะเนี่ย มีผักน่ากินทั้งนั้นเลยครับเนี่ย เป็นผักออร์แกนิกนะครับผม เนี่ยมีพวกต้นหอมอะไรด้วย ไอ้ผักนี่ผมไม่รู้เรียกอะไรนะ เนี่ยมีผักมากมายนะ ซึ่งให้แบบคนมาปลูกได้ เนี่ยมีพวกกะหล่ำปลี ที่เป็นพวกผักออร์แกนิกเอาไปใส่กับสลัดกินแล้วอร่อย เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ ดาดฟ้าแล้วก็มีกรงห้ามคนไม่ให้กระโดดตึกได้นะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะหลอน นี่เราก็เดินเดิน ตามทีมงานมาเรื่อยๆตามดงต้นไม้มาจนถึงสนามบาสบนดาดฟ้าของ Nexon นะ เนี่ยทำกรงเอาไว้ด้วยกันลูกบาสเด้งออกลงข้างล่างโมงหัวคนนะ เนี่ย และดาดฟ้ามันก็แบบ เหมาะกับการมานั่งชิล หรือว่านั่งแบบผ่อนคลายจริงนี่ มีพวกบัวรดน้ำมีพลั่ว มีของที่เอาไว้พรวนดินเรียบร้อยนะครับ โอ้ถัดมาก็คือจบครับในการทัวร์ Nexon เกาหลีขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยครับผมคำสฮัมนิดา คลิปถัดมาเราก็ จะมาดูในส่วนงาน MCI 22 ที่เราไปจัดแสดงผลงานกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าอีอีบาย